รับละแม่เฮ็ดหยังอยู่เนาะบาดนี้เนาะ เหรอ เออ อันบอกให้ไปเฮ็ดหันเฮ็ดละบ่ ฮะ เอ้า ข่อยบอกให้เจ้าไปอันเฮ็ดอันนึงเจ้าคือไปแล่นต่ำเฮ็ดอันนึงเดี๋ยวนี้ฮะ เจ้าหูยินบ่ข่อยบอกเจ้านั่นแหม มันจักเป็นตาสร้างบัดนั้นเลยพ่อใหญ่อันนี้แหม โอ้ ฟังในแม่เฮาเว้าน่ะ จะสร้างคักแน่ คันมาบอกฮู้จักเฮ็ดบ่ล่ะฮะ
จมไม่ได้
โอ้ยจมให้พ่อใหญ่เหี่ยวซะเด้เดี๋ยวนี้
บ่
ปิดไปก่อน
วางสายได้เราสิได้ยิน จมให้เรายังกระดกกระดอแท้ผู้หญิงเหี่ยวแหม
โอ้ยคันบ่บอก เราบ่ฮู้จักแนวเฮ็ด
บ่
โอ้ยแต่บอกแท้ๆยังเงินเฮ็ดบ่ถูกอันแต่เฮาบอกอยู่ เป็นตาสร้างคักแน่เด้เดี๋ยวนี้หั่น
เจ้าจมให้เราป่านนี้นะว่ามันแก้วหูเราทะลุเลยบ่
โอ้ย เว้าไป
แม่นตัว เจ้าจมดูจังซี่เด้อต่อไปนี่เด้อ
มันหยัง
เขาสิว่าเจ้าเป็นบ้าเด้อบัดทีนี้
เอ้าเป็นมาจังไดเดี๋ยวนี้
เจ้าก็สิจมผู้เดียวอยู่จังซั่นแหล้ว
โอ้ย
เราบ่ได้ยินเนาะ
Why?
แม่นบ่ซั่น เจ้าเป็นเราคักเราเนี่ยหลายต่อไปเจ้าของคนสิว่าเจ้าเป็นบ้าได
ยายคว้างเอ้ย
บ่จมมันก็เป็นตาจมคันบ่บอกก็บ่ฮู้จักแล้วแท้
Why?
โอ้ยข่อยคือใจให้เจ้าแต่เหือบอกกันต้องไปเฮ็ดอันนึง เจ้าได้ยินบ่ข่อยเว้าเดี๋ยวนี้ฮะ โอ้ยคนหยังจะมาบอกหยาบอกมึงแท้ ว่าเอาใจให้เด้
ลงมาแล้วบ่
ห่วยมันยังบ่รู้เรื่องกันเด้เดี๋ยวนี้ เจ็บคอเบิดละห้องใส่แห้งหลาย
เจ้าเจ็บคอ
อือ
เราบ่เจ็บหูบ่
หัวกระจักแล้ว
มันยังเหี่ยวเด้
นี่ตอนเฮานี่เป็นหยังเฮาเว้าอยู่แกกๆแล้วบ่ได้ยินน่ะ
ที่ตนเจ้า
อือ
ข่อยเบิ่งไปเบิ่งมาแล้ว พอๆ กันนั่นละ สองคนหมู่เจ้าน่ะ พอๆ กันนั่นละ เอาละนะ ตามสบาย ข่อยมารอบสองแล้วยังบ่ทันแล้วอยู่ โอ้ย ความ
ท่านได้สะใจอยู่ ฮะ ได้ยินบ่ เดี๋ยวนี้ข่อยเว้าได้ยินบ่ ฮะ ข่อยบอกให้ไปมุงเถียง บ่บอกให้ไปกินข้าว เว้าระวังสายใจเขาอีก เฮ้ย เนาะ ฮะ สิไปฮ้องใส่หูกะคักกะนะเมื่อนี่
รอบสามแล้วเด้นี่ เดี๋ยวไป
ไปทางใดก็ไปแล้ว จะมากวนอยู่นี่เด้ คนยังอารมณ์บ่ดีอยู่นี่ แม่นหยัง
พระเพิ่นถ่าฉันเขา
โอ้ บอก
เออ พระก็จมอยู่นี่นะ
โอ้ย เนาะ ลืมข้าวตัว